ค่ะมาพบกันอีกเทื่อหนึ่งกับกินดีมีสุขโดย ลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์ค่ะ สิคั่นส้ม หน่อไม้ค่ะหน่อไม้เคียนแล้วก็ ต้มสุกแล้วค่ะ ใส่หนังหมูค่ะ ใส่หนังหมูใส่หูหมู เครื่องปรุง ชูรส เกลือ กระเทียมกระเทียมเฮาโขลกแล้วเรียบร้อยค่ะกระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งสุกข้าวเหนียวหนึ่งสุกแล้วก็ซาวน้ำเพื่อบ่ให้เขาเป็นก้อนเนาะ มาเริ่มลงมือเฮ็ดค่ะ หนังหมูใส่กับหน่อไม้ ค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะประมาณช้อนแกงหนึ่งค่ะ ชูรสนี่ไผใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ สิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่สูตรนี้ใส่นิดนึงค่ะ กระเทียม โขลกแล้ว ตามด้วยข้าวเหนียว หนึ่งสุกซาวน้ำแล้ว คั่นค่ะ คั่นประมาณ5 นาทีค่ะ คั่นได้แล้วนะคะประมาณ5 นาทีแล้วเฮาซิมเบิ่งค่ะมันสิออกนัวๆบ่ให้เค็มนะคะบ่ให้เค็ม มาห่อค่ะตอนนี้มาห่อค่ะ ค่ะเฮาก็สิมีใบตองกล้วยที่เฮาตากแดดแล้ว เอาใบตองประกบกัน เบิ่งวิธีห่อ ค่ะ นะคะ ค่ะ มัดด้วยยางสองทาง นี่ค่ะ ส้มหน่อไม้ใส่หนังหมู ห่อไปเรื่อยๆ ห่อไปจนกว่าหมูสิหมด ค่ะ ค่ะ ส้มหน่อไม้ใส่หมู ส้มหน่อไม้ใส่หนังหมู สูตรของลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์นะคะ อีก 3 มื้อนะคะ อีก 3 มื้อหรือว่า 2 มื้อ อีก 2 มื้อก็กินได้แล้วค่ะ ก็ส้มแล้วเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กินดีมีสุขให้แหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ